ชื่อลิต้าหรือลิตา
นิตาค่ะ
ลิตานะโอเคไม่มีไม่โทรนะลิตาครับ keyword ของน้องลิตานะครับ หนึ่งนาที ผลผลิตเชิญครับ
ผลผลิตนะคะก็จะมีพวกผลผลิต ผลผลิตผลไม้ ผลไม้ในจังหวัดยโสธรที่ขึ้นชื่อเลยนะคะ ก็คือแตงโมค่ะ แตงโมนี่มาจากคำขวัญของจังหวัดยโสธรเลยนะคะ แตงโมนี่ เป็นผลไม้ที่กินแล้วชุ่มคอชุ่มชื่นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้โชคดีครับลิตาครับ เชิญหมายเลขสี่น้องบิวครับ
เอ่อตำรับตำแหน่งนะคะน้องวิวจะใช้สื่อโซเชียลนะคะในการประชาสัมพันธ์นะคะงานกุดชุมของเรานะคะให้เป็นที่รู้จักของจังหวัดอื่นๆและต่างประเทศนะคะให้ทั่วโลกได้รับรู้นะคะของวิถีชีวิตของชุมชน กุดชุมค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอโชคดีครับน้องบิวครับ เชิญหมายเลขห้าน้องน้ำอิงครับ รอบนี้ แปด คัดเหลือห้า น้องบิว อ่ะน้องน้ำอิง ขยับมานิดหนึ่ง เหมือน ผู้เข้าประกวดท่านอื่น หนึ่งนาทีมีเวลากับ keyword คำนี้ครับ อาชีพ
ค่ะก็อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะคะว่าอาชีพของเรามีหลายอาชีพค่ะแต่อย่างที่คนไทยเรานะคะคืออาชีพเกษตรกรนะคะที่มีมาตั้งแต่ยาวนาน
ธรรมชาติที่สวยงาม แต่น้องเนยนะคะเล็งเห็นถึงความสำคัญของตรงนี้ค่ะ นั่นก็คือความร่วมมือร่วมใจของพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอกุดชุม ที่ได้จัดงานดีๆ แบบนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นการส่งเสริมเกษตรกรรมของพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอกุดชุม ให้ดังไกลสู่สากล Well, I would like to present Kutchum. Kutchum have beautiful nature and tradition. I will work nature and tradition in Kutchum. We love Kutchum. Do you love Kutchum? Thank you.
ขอให้โชคดีครับขนมเลยครับ ยังตื่นเต้นอยู่ไหม ตื่นเต้นอ่ะเดี๋ยวถามให้หายตื่นเต้นก่อน ประกวดมากี่เวทีแล้ว
สอง
สองแล้ว
หนึ่ง หนึ่งเวทีค่ะ
อันนี้เวทีที่สองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยังตื่นเต้นอยู่ keyword มีว่าลำไยเชิญครับ
ลำไยนะคะ ลำไยเป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศค่ะ ซึ่งมีทั้งผลดีและผลเสีย ผลดีของมันก็คือทำให้เราเจริญอาหาร มีรสหวานและอร่อย ผลเสียนั้นนะคะ ทำให้ ผลมีผลเสียทำให้เจ็บคอ อาการมีอาการเสมหะได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะขอให้โชคดีครับน้องนิต้าครับ Keyword ของน้องปาย หนึ่งนาทีครับ เกษตรกร
ค่ะเกษตรกรสำหรับความคิดของหนูนะคะก็คือการที่พ่อแม่พี่น้องนะคะชาวอีสานนะคะได้ปลูกไร่ปลูกสวนนะคะแล้วก็อยากให้อนุรักษ์นะคะการทำเกษตรกรนี้ไว้เพราะว่าเป็นการทำรายได้ให้กับบ้านเมืองแล้วก็กับคนอีสานค่ะขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้กับแปดสาวงามอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้ให้คณะกรรมการรวบรวมคะแนนแล้วก็คัดเหลือ ห้าคน เดี๋ยวให้น้องๆนั่งพักอยู่ข้างบนนี่นะครับ ฉายวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้ทั่วประเทศเลยในเครือเมเจอร์เรื่องอะไรครับ
ผาดำคำไอ่นะครับ
ใครใครเป็นคนสร้างครับ
หม่ำจมกครับผม
ใครเป็นพระเอกครับ
ตูมตามเดอะสตาร์
ตูมตามนางเอกแล้วครับ
นางเอกนี่สวยมากมาจากฝั่งลาวนะครับเป็นนาง
อ๋อเป็นนางเอกลาว
นางงามอ่านางงามลาวเลยนะงามสูง
เป็นนางงามจาก จากเวียงจันทร์
จากเวียงจันทน์ฮะ
คุณสายสินเล่นเป็นใครครับ
เป็นอมาตย์ครับอมาตย์ศิลป์
และผมเล่นเป็นใครครับ
เป็นอหย่างวะติดติด
เป็นเป็นมหาดเล็ก
เป็นหมา